สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมเปี้ยนฟอร์ดนะครับ วันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับผม คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเพิ่มเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็จะเพิ่มระบบความปลอดภัยมากกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้แต่งมาส่งมอบลูกค้านะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะทำเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ก็จะมีติดครีบฉลามสามขีดตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะติดไฟ daytime running light นะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะติดวงแหวนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับผม แล้วก็จะติด Devil Eye ด้วยนะครับผม ข้างในนะครับผม ไฟหรี่จะเป็นสีแดงนี่นะครับ ดูสวยงามเลยครับผม ด้านบนนะครับผมจะเป็นสกู๊ปรูปแรดนะครับผม จะเป็นสกู๊ปแบบเต็มนะครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับผม แล้วก็ตัดขอบสีเงินนะครับ รูปแรดจะทำเป็นสีเงินนะครับ กระจังหน้านะครับผม ชุดกันชนหน้ากระจังหน้านะครับผมก็จะเป็นชุดกันชนหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ กระจังหน้านะครับผม ขอบกระจังจะเป็นแบบใหญ่นะครับ ก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ford ทำเป็นสีดำเงานะครับผมนี่นะครับ F O R D ดำเงานะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผมสีเหลืองนะครับ ส่วนกันชนด้านล่างนะครับผมก็จะทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีเงินนะครับ เพิ่มความดุดันความสวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีไฟตัว C นะครับผม เอกลักษณ์ของชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผม ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เอ็กซ์ แอล ที จะมีไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านข้างครับผม ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ หกนิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเรียบนะครับผมไม่มีหมุดนะครับ แม็กนะครับผม แม็กจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับผม มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะครับ เอ ที วัน นะครับ ซีรีส์ยางนะครับผม สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ถัดมาก็จะเป็นครอบแก้มข้างนะครับผม แก้มข้างเดิมๆนะครับ เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้จะเป็นโครเมียมนะครับผม ส่วนตรงอื่นจะเป็นสีดำเงาหมดแล้วนะครับ นี่แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับผม ครอบกระจกมองข้างนะครับผม ก็จะทำเป็นครอบกระจกมองข้างแบบไฟ แอล อี ดี นะครับผม ไฟเลี้ยวจะวิ่งแบบนี้นะครับ ไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวจะวิ่งแบบนี้นะครับ ไฟหรี่จะเป็นสีขาวตรงนี้นะครับ เวลาเปิดประตูนะครับผมก็จะมี ก็จะมีไฟ ไฟส่องเท้าด้วยนะครับผมจะเป็นแสงสีขาวนะครับ ราวหลังคานะครับผมก็จะติดเป็นสีเงินให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็กันสาดนะครับผมนี่นะครับ ติดเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็กันรอยเบ้ามือเปิดนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม มือเปิดปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะครับ สติกเกอร์นะครับผมจะติดคำว่า Ranger Ford Ford Performance เฉยๆนะครับผมพอดีลูกค้าไม่ชอบลวดลายเยอะนะครับผม แล้วก็ roll bar Wildtrak นะครับผมจะเป็น roll bar Wildtrak ทรงตัวใหม่นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นสีดำเงานะครับผมแล้วก็จะมี ขีดข้างสีส้มนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมนี่ สวยงามเลยครับผมดูดุดันเลยครับคันนี้ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะใส่เปลี่ยนเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ให้กับลูกค้านะครับผมเป็นทรง วี สอง นะครับ นี่นะครับผม เวลาเบรกนะครับผมจะเป็นไฟสีแดงๆตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาถอยนะครับไฟถอยจะเป็นสีขาวตรงนี้ ส่วนกันชนด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นกันชนเดิมนะครับผมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าปี สองพันยี่สิบ นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็สติกเกอร์ท้ายนะครับ สติกเกอร์ท้ายก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Ranger ฟอนต์ใหญ่นะครับผมสติกเกอร์เดิมก็แกะทิ้งเลยครับ แล้วก็ครอบเบ้าท้ายบวกปลายดาบนะครับ อะไหล่เดิมชุดกันชนหน้าเดิมอะไรก็ถอดคืนให้กับลูกค้านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายเดิมนะครับก็คืนให้กับลูกค้านะครับ นี่นะครับผม สวยงามเลยครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างครับผม ภายในนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็น เบาะหนังจากโรงงานแบบนี้เลยครับ เบาะหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับนี่นะครับผม แล้วก็จะมีแถมกล้องบันทึกหน้าหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็ติดไว้ตรงกระจกมองหลังก่อนนะครับผมฟิล์มเพิ่งติดนะครับเดี๋ยวฟิล์มเด้งนะครับ ส่วนจอนะครับผมจอก็จะเป็นจอทัชสกรีนแปดนิ้วจากโรงงานเลยนะครับผมอันนี้ผมเสียบสายอยู่นะครับผมเปิด map ไปด้วยแล้วก็ฟัง YouTube ไปด้วยได้นะครับผม อ่านี่ครับ นี่นะครับผมเส้นทาง map นะครับผม แล้วก็จะมีแถมพรมกระดุมเข้ารูปให้กับลูกค้าด้วยนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับข้างข้างหลังนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะออก Ford นะครับผมไม่ว่าจะ Ford Ranger ทุกรุ่นเลยนะครับผมแล้วก็ Ford Raptor Ford Everest นะครับผมโทรมาสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นได้เลยนะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ